เอาไหนเนี่ยโอ้โห อย่าบอกว่า challenge สลาม ก็กราบสวัสดีคนด้วยครับในช่องเคมสี่ครับ วันนี้จะมาเล่นสลามนะครับ ใช่สลาม ที่แม่งไม่ได้กับใครมา <laughs> ตายแล้วจ้า ตกทีนี้นะตายนะ โอ้ แมปสลามที่ผมทำเองครับโอ้โห ใช่ทำเอง และสร้างโคตรยาก อือหือ แต่ก็สร้างยากเกิน ชื่อแมปนี้ <laughs> แมปสลามโคตรยาก อ่ะโอ้โห อือหือ มันก็ยากจริงนะครับไม่ใช่ง่ายๆสร้างเองอ่ะสร้างให้มันยากกว่าเดิม เพิ่มเติมคือมันมี ไม้นี่มีแค่เดียวนะ อือหือ โอ้ย ไปเลย ก็จะมาปากัว ที่น่าจะยากเอาเรื่องอ่ะ ให้มาทำเองนี่ทำยากอยู่นะ โอ้ ก็น่าจะแบบ ยากนะดู ก็ที่ผมทำมันให้มันยากกว่าเดิมอีก อืม ดูไปดีกว่า เสกมาโอ้โห มันยากเกิน อืม อุ้ยโอ้โห วันนี้ดีครับ มันยากจริงนะครับผู้ชม โอ้ แม่กระโดดมานานแล้ว ปึ๊บอ่าจัดจอได้แล้ว โอ้โห กินหน่อย มันยากเกิน แทบจะแบบแบบอื่นเลยนะ อันนี้อันเดียว มันยากเกิน โอ้โห ด่านอื่นนี่จะแบบ อืม ขอไม่โกงแล้วกัน อืม ไปเลย เออ นั่นแหละ ว่ะ เนี่ยคนทำก็เนาะ เออ อือหือ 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 โอ้โห ปึ๊บ อ่ะ เอา นี่เลยพอดีแฮะ คุยกินไปก่อน ไปเลย เออ โอ้ยเจ็บ อือหือเนื้อตรงไม่สวย ทางไหนวะ เอาทางนู้น โอเค โคตรยาก นะ อืม พอสร้างเกมนี้ก็รู้สึกทำยากขึ้น อ้า ปึ๊บ เออ โอ้โห อืม โอ้โห ปึ๊บ อือหือโคตรยาก ยากจริงเลยจริง เรียกก็จะไปไงเนี่ย อ่ะเอานี่ออก ไปเลย เออ แล้วก็เอานี้มา หายละ โอ้โห ไปอือหือเกือบตาย เอาอันนี้ อ่ะ กูจะไปไงวะเนี่ยเออ โอ้โห มาสมเลยนะครับ เออ นั่นแหละ กว่าจะได้ ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย จี จี ไม่ easy เลย โคตรยาก โคตรยาก ไม่ easy